หมอสวัสดีค่ะวันนี้มาเฮ็ดหยังคะ
ไอ้ เพิ่นเอิ้นมาหยังบุครับมื้อนี้ต้องถามเจ้าของเพิ่นเบิ่ง
มาเอาเงินล้านตัวค่ะ
แม่นบ่
เออ
มาเสียเงินหมดครับหลายนั่น
คะ
ผู้ใดเป็นผู้เสีย ผู้นี้บ่
นี่ นี่ผู้เสียเงินค่ะ วันนี้เขาฉีดยาหยังแหน่ค่ะหมอ
ฉีดยาบำรุงครับกับเช็กเลือดนะครับตัวนี้ ก็
อ่าเช็คผลเลือดเนาะ
หลังจาก ครับหลังจากให้ยาไปแล้วอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
เราก็จะมาเช็กเบิ่งเลือดค่าเลือดอีกเทื่อหนึ่งว่าเข้าสู่ภาวะปกติไป นะครับอาการ เข้า อยู่ในขั้นที่แบบ กลับมาเป็นปกติหรือยังจั่งซี้นะครับว่า เราสิได้เฮ็ดหยังต่อไปจั่งซี้นะครับ
ค่ะ หมอโรคอันนี้มีโอกาสติดต่อสู่ลูกบ่นี่ค่ะ
จริงๆมันไปนำเลือดอะครับ
อืม
ถามว่ามันติดต่อบ่ก็ติดต่อได้อยู่ครับ แต่ก็ต้องจริงๆจริงๆมันก็ต้องเช็กเลือดของลูกอีกเทื่อหนึ่ง
อืมอีกโดนปานใดยังสิเช็คได้คะ
แต่ แต่อันนี้ก็ จริงๆถ้าบ่มีอาการก็บ่ต้องตรวจ
อืมโอเคค่ะ
ครับเพราะว่า ทุกอย่างก็แล้วแต่ ทุกอย่างจั่งใดก็แล้วแต่นะครับว่า ถ้าบ่มีอาการผิดปกติ ก็บ่ต้อง รักษา นะครับ มันก็จะเป็นหลักของการทำงานทางด้านการรักษาสัตว์นะครับของคนก็คือกัน
ค่ะ
นะครับถ้าบ่มีอาการก็บ่ได้รักษาแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
นะครับเพราะนั้นมันก็จะเข้ามาสู่การใช้ยาว่า ใช้ยาแบบให้มันสมเหตุสมผลนะครับ บ่แม่นว่า นิดๆหน่อยๆก็ใช้ยาจั่งซี้นะครับอันนี้ก็บ่นิดหน่อยนะ
ค่ะ เออ
อันนี้ก็บ่นิดหน่อยนะครับ
เนี่ยครับ
หาง
หางปีหน้าฟู
ฟาด
คือ
เดี๋ยว
ค่ะ
สิเจาะเลือดก่อนนะครับ
ค่ะ
พี่บอยมาถืออันนี้ให้ผมหน่อย ใช้แหน่เด้อบาดนี้
ลดราคาด้วยเฮ็ดไฟ
ค่าใส่จักบาทคะ
โอ้ ต้องไปเป็นลูกมือก็สิ
พี่บอยค่าใช้นี่กี่บาท
มาก็บอกขนาดนั้นก็พอ
<laughs>
ถือว่าดีมากๆ เอาเลือดน้ำลำชีไปตรวจเลยว่าเลือด <laughs> คือกันว่า มันถุงมันถุง พอกินเลือดที่มีคุณภาพพอสมควร
อันนี้ยาอะไรคะหมอ
ให้บด
ยา บำรุงครับกับ กระตุ้นนม
โอ้ยไม่
ไม่เป็นไรหรอกไม่เขาออกก็
มันได้ตำสู่กันนะ
นี่ครับ
เรียบร้อยค่ะ
มาเอาออกเลยครับ
ขอบคุณคุณหมอค่ะ
เข็มเดียวติ
เสร็จแล้วนะคะเบลล่าเก่งมากเลยออกมาลูกออกมาออกมาจากซองเร็ว ออกมาเลยเก่งที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะฝากกดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระจากพี่อิ๋วนำเด้อค่ะ สำหรับผลเลือดนะคะเดี๋ยวพี่อิ๋วสิมาอัปเดตอีกเทื่อนึงเด้อว่าเป็นจั่งใดค่ะบ๊ายบาย
รีวิว
ที่ผมตกใจ
แผลที่
ได้ทำเรื่องนะ
แผลที่ฉีดยา